อ้าวก่อนถ่วงล้อก็จะมีอุปกรณ์คือ ศูนย์ ทำให้ล้อให้ได้ศูนย์ศูนย์กลางและศูนย์ถ่วงของมัน มีด้วยกันหลายขนาด วัดที่ตรงกลางล้อว่าใช้ขนาดไหนโดยเทียบ ใส่ ใส่ปุ๊บไม่ได้ล็อก ใส่ล็อกไม่ได้ อีกตัวหนึ่ง ถ้าใส่แล้วล็อกได้แสดงว่าใช้ตัวนี้ ที่เหลือเก็บ นะใส่เข้าไป ให้ใส่ล้อเข้าไปก่อน ห้ามกระแทกแกนเดี๋ยวมันจะคด ยก ให้ประคองมันไว้ ใส่บูท เพื่อลดเวลาการไข หมุนเข้าไป เวลาล็อกเวลาล็อกใช้แรงเฉื่อย ใช้แรงเฉื่อยแล้วงัดช่วย ฝั่งนี้พอ อ้าวมาดูตัวนี้ ซ้ายซ้ายคือระยะห่าง จากตัวเครื่อง ตัวเครื่องไปถึงล้อ ระยะห่าง กลางคือความกว้างของกระทะล้อความกว้าง ขวาสุดคือเส้นผ่าศูนย์กลางของกระทะล้อผ่าศูนย์กลาง ซ้ายเนี่ยเครื่องมันสามารถตรวจสอบได้เลยโดยจับชนที่ด้านข้างขอบรอไฟขึ้น พอไฟขึ้นปั๊บ ฝั่งซ้ายจะมีเลขปรากฏนั่นคือระยะห่าง เจ็ดจุดห้า นิ้ว อ่าต่อ แล้วสองตัวนี้ดูจากตรงไหนดูจากที่ล้อ กระทะล้อ โดย จะมีตัวคูณกัน สิบห้าคูณหกครึ่ง บาง บางล้อก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปดูตรงนี้ตัวคูณหมายความว่า ตัวคูณเมื่อกี้สิบห้าคูณหกครึ่งหกครึ่งคือความกว้างกระทะล้อก็จะกดเพิ่มไป หกจุดห้าคือหกครึ่ง สิบห้า บาทไม่สิบห้าเส้นผ่าศูนย์กลางสิบห้านิ้ว อ่าถ้าได้ขนาดเรียบร้อยแล้วตั้งเซตค่า โดยการหมุน อ้าวถ้าค่า มีการเต้นของล้อแสดงว่ามีการเยื้องศูนย์ แสดงว่า เราขันล้อไม่เข้าศูนย์ ใช้แรงเฉื่อยในการคลาย คลายน็อต อ้าวใหม่เดี๋ยวเรามาหมุนล้อใหม่อันนี้มันเข้าศูนย์แล้ว อ่ะเบรกมัน ซ้ายคือฝั่งซ้าย ขวานี่ฝั่งนี้ขวา ซ้ายยี่สิบกรัมขวายี่สิบห้ากรัม ดูเวลาจะใส่ตะกั่วตรงไหนให้ไฟด้านนั้นเต็ม ให้ไฟด้านนั้นเต็มแล้ว ใส่ด้านบน ใส่ด้านบนไฟเต็มใส่ด้านบน เลือกตะกั่วยี่สิบ อีกฝั่งหนึ่งยี่สิบห้าให้ไฟเต็ม แล้วใส่ตะกั่วด้านบน ยี่สิบห้าให้เราใส่ไปยี่สิบก่อน หมุนทดสอบ รอบแรก ถ้าใส่และถ่วงลงมันจะเป็นอย่างนี้ กูดทั้งสองฝ่าย สองฝั่งจะเป็นกูดคราวนี้แสดงว่าใช้งานได้เดี๋ยวมาดูปัญหาถ้ามันหนักไป เอามาดูถ้ามันมีปัญหาอย่างนี้เวลาเราใส่เข้าไปปั๊บ อ้าวเดี๋ยวดูไฟด้านด้านขวาครับ ไฟเต็มมาดูตำแหน่งตะกั่ว ถ้าเรา รอบแรกรอบแรกไฟเต็มใส่ตำแหน่งตะกั่วไปปั๊บ ตะกั่วปรากฏว่าอยู่ด้านล่างไฟเต็มแล้วอยู่ด้านล่างแสดงว่ามันหนักไป ทำไงก็เอาออกตามที่มันโชว์ขึ้นมาเมื่อกี้เอาออกห้า ก็ออกห้าใส่เข้าไปแต่ แต่ ในกรณีที่ถ้ามันอยู่ด้านบน อยู่ด้านบนแสดงว่ามันเบาไปแสดงว่าต้องเติมอีกห้า กรณีสุดท้ายตะกั่วเวลาไฟเต็มปั๊บอยู่ด้านนอก ด้านข้างด้านข้างซ้าย หรือด้านขวา ซ้ายหรือด้านขวา สองฝั่งนี้ เวลาแก้ไขคือ มันหมายความว่าผิดตำแหน่ง ต้องเลื่อนขึ้นต้องเลื่อนขึ้นมา เลื่อนขึ้นเท่านั้นครับเลื่อนขึ้นเท่านั้นไม่เลื่อนลง ถ้าอยู่ฝั่งนี้ก็ต้องเลื่อนขึ้นมา นั่นคือการใส่ตะกั่วที่ถูกต้องแล้วใส่ตะกั่วเขาจะตีฝั่งเดียว ถ้าเพิ่มก็จะเพิ่มข้างๆกัน เพิ่มข้างๆกัน ข้างๆไม่มี ไม่มี เช่น ถ่วงฝั่งตรงข้าม อย่างนี้ ไม่มี มันไม่มีใครเขาทำกัน การถ่วงคือการหาจุดสมดุลของมัน ช่วยให้มันทำงานได้ ไม่เกิดการ ไม่เกิดการสะบัดที่พวงมาลัย อ่ะ อันนี้หมดจบการ สอนตั้งถ่วงล้อครับ